พรุ่งนี้ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะค่อยๆเดินหน้าหลายๆอย่างนะคุณผู้ชมคะรวมถึง ที่กรุงเทพมหานครนะคะกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่เขตสีฟ้าบลูโซนไปแล้วนะคุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งที่คนตั้งคำถามกันเยอะเลยนะคะก็คือเรื่องของการให้บริการโดยเฉพาะประเด็นการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะคะวันนี้ค่ะทางโฆษกกทมนะคะออกมาย้ำแล้วนะคะว่าอนุญาตให้ขายได้เฉพาะร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐานชาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ ปัญหามันตามมาค่ะเดี๋ยวไล่ให้ฟังก่อนนะคุณผู้ชมนะว่าชาคืออะไรนะเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะตั้งแต่ตอนที่มีการนำร่องเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มานะคะก่อนหน้านี้แล้วนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกกรุงเทพมหานครท่านบอกนะคะก็ย้ำแล้วค่ะว่า ขอให้ทางผู้ประกอบการร้านอาหารที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ ปรับปรุงสถานประกอบการให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่เพื่อยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แล้วก็เข้ารับการตรวจประเมินความพร้อมความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือว่าชา ง่ายๆก็คือว่า ร้านที่อยากจะเปิดให้ขายเหล้าคุณต้องไปปรับปรุงในร้านก่อนนะทำให้เข้าเงื่อนไขนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเงื่อนไขมีอะไร พอเข้าเงื่อนไขเสร็จปุ๊บ ไปยื่นเรื่องนะคะขออนุญาตรับเครื่องหมายชาที่ว่านี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ประชาชนที่เข้าไปดื่มกินเนี่ยนะคะเขารู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้นอ่านี่นะคะคุณผู้ชมคะทีนี้มันมีกฎเกณฑ์หลายข้อค่ะนอกเหนือจากร้านที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารต้องมีเครื่องหมายชาด้วยแล้วเนี่ยต้องปิดไม่เกินสามทุ่มอ่าประเด็นนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะคือทางโฆษกกรุงเทพเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไอ้ข้อกำหนดเรื่องของการปิดไม่เกินสามทุ่มมันก็มีเหตุผลของมันอยู่เหมือนกันนะเออคือเขาก็คงประเมินดูแล้วล่ะคุณสุทธิวัฒน์ถ้าปล่อยดึกกว่านี้เนี่ยคนจะเมานะแต่ประเด็นก็คือว่า ไม่ได้มีคำถามค่ะว่ากินตั้งแต่กี่โมง <laughs> คนจะเมาอ่ะคุณผู้ชมนะเขาโกงกันตั้งแต่ที่เที่ยงบ่ายเขาโกงกันได้อยู่แล้วคนจะกินอ่ะใช่ไหมเออนะ
ครับ โอ้นะ คือก่อนหน้านี้สาธารณสุขเขาก็บอกว่ามันมีหนึ่งสิ่งสำคัญที่มันจะเป็นเงื่อนในการเปิดกิจกรรมเศรษฐกิจได้เขาบอกช่วงเวลาเสี่ยงอันนี้ก็มีผลเหมือนกัน
ก็ถูกก็ถูกแล้วช่วงเวลาในการดื่มดื่มกี่ชั่วโมงใช่ไหมเออก็ขึ้นอยู่ถ้าคุณกินตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มอาหารงั้นก็เมาอยู่ดีค่ะแต่ถ้ากินตอนประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มคุณก็ไม่เมาใช่ไหมหรือหรือถ้าเกิดเวลาขยายมันเปิดต่อไปอีกเนี่ยปิดสี่ทุ่มสมมตินะคุณผู้ชมนะปิดสี่ทุ่มแต่กินตั้งแต่สองทุ่มคุณก็ไม่เมานะคือมันขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมเนี่ยกินแบบไหนซะมากกว่าด้วยนะคะแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยเพื่อเป็นการควบคุมภาพรวมคุณผู้ชมคะก็เคร่งครัดให้บริการอยู่ในช่วงเวลาสามทุ่มเท่านั้นแล้วเหตุที่ต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ไปรับมาตรฐานชาเนี่ยเป็นเพราะว่าในอนาคตเนี่ยต้องยึดมาตรฐานนี้ต่อเนื่องตลอดไป
ฮะ ฮะ อืม
คือตอนนี้เนี่ยร้านอาหารที่เขาขายเหล้าในร้านออกมาโวยเพราะเขาเต็มเต็มตัวไม่ทันกันใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยบรรดาผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการในล็อตนี้เนี่ยคุณสามารถไปขอล่วงหน้าเอาไว้ก่อนได้นะยืนยันแบบนั้นนะคะเพราะมีแนวโน้มว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะผ่อนคลายให้สถานบริการที่มีความเสี่ยงกลับมาให้บริการได้ ทีนี้ ถามว่าทำไมผู้ประกอบการที่บางร้านเนี่ยเขาโวยวายกันขึ้นมาคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวันศุกร์นะเพิ่งประชุมสบคชุดใหญ่ไปใช่ไหมคุณสุทธิวัฒน์แล้วก็เคาะออกมาว่าอ่าตกลงประชุมกันละคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
ครับ
เราให้ขายได้นะขายเหล้าได้นะในร้านอาหารนะแต่ว่ายังไม่ได้เคาะออกมาว่าจะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าใช่ไหมคะบรรดาผู้ประกอบการร้านร้านอาหารที่เขาขายเหล้าเนี่ยดำย่านข้าวสารเนี่ยเขาก็ไปเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายมาไงนะเตรียมพร้อมเลย แต่ทีนี้พอมาวันเสาร์ค่ะข้ามคืนกทมออกมาประกาศว่า ขายได้เฉพาะ ผู้ประกอบการที่มีเครื่องหมายชาเท่านั้นนี่ นี่คือประเด็นค่ะคุณผู้ชมเพราะผู้ประกอบการที่เข้าสารบอกเลยว่า ไม่ทันค่ะขอไม่ทันการขอมาตรฐานชาเนี่ยใช้เวลานาน สองถึงสาม สัปดาห์มันอาจจะไม่ทันกับการเปิดร้านนะพรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชมคะทางท่านโฆษกกทมท่านบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะ เร่งทีมงานค่ะคือจะเพิ่มจำนวนทีมงานให้มากขึ้นแล้วคาดว่าการขอมาตรฐานชาจะทำได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับเรื่องเรื่องการเร่งระยะเวลาเนี่ยเราแน่นอนอยู่แล้วครับเราอยากทำให้เร็วขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทททก็ ในการตรวจเนี่ยทีมทททอาจจะน้อยลงแต่ตอนนี้มีกทมมาช่วยในการที่จะทำตรงนี้ครับคิดว่าจะตรวจได้เร็วขึ้นแต่ก็ยังยืนยันครับว่าเราก็ยังอยากให้ขายในร้านที่มีความพร้อมก่อนเพราะว่าถ้าเกิดขายในร้านที่มีความพร้อมเนี่ยมันอาจจะทำได้เร็วจริงแต่ความเสี่ยงก็จะมีมากขึ้นครับดังนั้นเราก็เลยต้องอาจจะมีมาตรฐานเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ต้องกราบขออภัยพี่น้อง ที่ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับพี่หน่อยแต่ว่าก็ก็ก็ต้องมีมาตรฐานนิดนึงในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดครับ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมอธิบายขยายความกันเพิ่มเติมเราได้ยินกันมาบ่อยแล้วนะคะชาชาก็คือ เอส เอช เอ นะเป็นอักษรภาษาอังกฤษสามตัวมันย่อมาจาก Safety and Health Administration นะคะซึ่งก็เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานสำหรับสถานประกอบการควรจะมีพึงจะมีคุณผู้ชมนี่นะคะ
อืม ครับ